สวัสดีครับพบกับเจน
สวัสดีค่ะ จี
รีแอคฝากกดไลค์
รีแอค กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งที่ช่อง The Jen Studio ด้วยนะครับ
ค่ะ
เอาละมาถึงบทสรุปแล้วพี่จี้
วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนจำได
เออ
้
มันมาถึงบทสรุปของครึ่งชีวิตทั้งจิตใจ เออ
อื
ที่เรารอคอยกันมา
ม
มันมันค้างคาใจนะ ดูแบบหนังสั้นมาแล้วมันยังเหมือนจบอะ
แล้วยังไงเนี่ยจะนะ
มันจะมาจบในวันนี้พี่จี้
จะน้ำตาหนออักษรแก้มหรือเปล่า
จะแบบจีจี้จะแบบจะได้แบบคุณวานจะได้กลับมาหาทะเลหรือเปล่า หรือเซลไอร้านที่มันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะ
ร้านกาแฟ
เมื่อร้านกาแฟเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ รอคุณวานนะ
ทิชชู่มีไหมไม่ได้เตรียมเลยเนี่ย
<laughs> ไปดูกันดีกว่าพี่จี้ยังไงดีครึ่งชีวิตทั้งจิตใจไป
เก็บทุกสิ่งที่เธอทิ้งไว้ เก็บทุกอย่างออกจากสายตา ไม่มีอะไรที่ทำให้คิดถึงแต่เธอ เก็บอดีตจากใจลบความทรงจำเรื่องเธอ เปลี่ยนตัวเองจากเดิมเพื่อเริ่มต้นใหม่ เข้าใจว่าเดินมาไกลมากแล้วจากตรงนั้น เข้าใจว่าฉันลืมเธอได้แล้วไปจากใจ แต่เสี้ยวนาทีที่เพลอคิดถึงน้ำตามันก็ไหลหลอกตัวเองอีกไม่ไหวต่อให้ทำเป็นลืมเท่าไรเท่าไรรู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่เคยจะชินกับวันที่ไม่เหลือเธอหนึ่งนาทีทำไมมันนานแสนนานทุกวันที่มันผ่านไปไม่เคยง่ายเลยโอ้ต่อให้ฉันได้พบกับใครต่อใครแม้ฉันจะพยายามเปิดใจก็ไม่เคยมีใครสักคนจะแทนที่เธอครึ่งหนึ่งของชีวิต
สงสาร
และหมดทั้งจิตใจ
โอ้ย
ยังเป็นขอ เธอ
ลูกสาวร้องไห้เก่งมาก
ถ้ามันผ่านไปนานกว่านี้ ใจมีคนเข้ามา
อืม
จะมีอะไรมาทำให้ฉันลืมเธอไหม อาจจะมีสักวันที่ฉันลืมเธอหมดใจ แต่จะใช้ชีวิตต่อไป เพื่อรอวันนั้น
อื
ต่อให้ทำเป็นลืมเท่าไรเท่าไร รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่เคยจะชินกับวันที่ไม่เหลือเธอ หนึ่งนาทีทำไมมันนานแสนนาน
ม อืม
ทุกวันที่มันผ่านไปไม่เคยง่ายเลย
อื
อืมเป็นล็อกโก
ม
้
ต่อให้ฉันได้พบกับใครต่อใคร แม้ฉันจะพยายามเปิดใจ ก็ไม่เคยมีใครสักคนจะแทนที่เธอ
อืมขึ้นผากันดาร
ครึ่งหนึ่งของชี
ว้า
ว้า
วิต
ย
ทั้งจิตใจ
อื
ยังเป็นของ
ม ผมไม่ลืมกันนะแม่
เธอ ช่วงเวลาที่ฉันรักเธอมันนานเท่าไร
อืม
เพื่อลืมคงใช้มากกว่านั้น
อืม โอ้ยไม่ได้จะบอก
ต่อให้ทำมันลืมเท่าไรเท่าไร รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป
อืม
ไม่เคยจะชินกับวันที่ไม่เหลือเธอ
อืม
หนึ่งนาทีทำไมมันนาน
ว้า
ไม่เคยง่ายเลย ต่อให้ฉันได้พบกับใครต่อใคร แม้ฉันจะพยายามเปิดใจ ก็ไม่เคยมีใครสักคนจะแทนที่ เธอ ครึ่งหนึ่งของชีวิต
อืม
และหมดทั้งจิตใจ
อืม
ยังเป็นของเธอ
อืม อืมงั้น อืม
น้ำตาท่วม
โอ้ย
ท่วมท้นไปหมด
ต่อให้ทำลืมเท่าไรเท่าไร
อืม
รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป
อืม
ไม่เคยจะชินกับวันที่ไม่เหลือเธอ หนึ่งนาทีทำไมมันนานแแสนนานทุกวันที่มันผ่านไปไม่เคยง่ายเล
อื
ย
มค่ะ เฮ้ยไม่ยังไม่มีขึ้นเครดิตใครเป็นผู้กำกับเลยอ่ะเพลง
โอ้ย โอ้ย
อืมอินมากอินมากลูกต้าอินมาก
โอ ย
แม่ตาอินเกินนะอินเกินอินเกิน
โอ้ย พูดไม่ออก
อาการหนักกว่าคุณผู้ชม อาการหนักมาก
โห moment สุดท้ายเนี่ย ยากเหมือนกันนะ
ยากอะไรเขาก็กลับมาหามันจะยากอะไรล่ะคุณเจน
ไม่แต่ เข้าใจว่าว่ามัน คือจากไปวันนั้นคือแบบพรุบแล้ว การที่จะแบบ เฮ้ยมันว้าถ้าเป็นเราเราก็
เอาแหม
ไปไม่ถูกเหมือนกัน
เขาก็ลงถ่ายรูปอยู่ว่าเออในเปลือกอีกข้างหนึ่งอยู่แล
ไม้่
ว
แต่ พี่จี้ไม่มีความรักพี่จี้ไม่รู้หรอก
น้องรู้เรื่องไงอ่ะรู้ยังไง
อ้าวก็คนเรามันแบบมันไม่ คือคนเรามันไม่ได้เจอกันมานานนะเข้าใจไหม
แล้ว
แล้วมันก็ไม่รู้ว่าเออการที่กลับมาเนี่ยมันจะเหมือน มันจะเป็นยังไงอ่ะเข้าใจไหม แล้วโมเมนต์
ก็เขาลงโพสต์อยู่ก็ต่างคนก็ลงโพสต์กันอยู่ไง
ก็โพสแต่ก็เขาก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ไงแต่ก็มามาเสร็จปุ๊บก็ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่ามันจะยังไงหรือเปล่ามันเห็นไหมก็อึ้งไปสุดท้ายแล้วแบบโอ๊ยแบบ
หากันไง ก็ต้องมา มัน
ดีมาก
เพราะเรื่องก็ happy ending ไง
เออไม่แต่แบบ อ่ะความจริงมิกต้องเล่นเล่น เอ็ม วี อีกเพลงหนึ่งเพลงอะไรปะ
ยังไงอีกอ่ะ
เพลงของนิวจิ๋วนั่นแหละคนเจ้าน้ำตา
เวอร์ชั่นใหม่ไปอีก
เออต้องมีคนเจ้าน้ำตาเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันเอิร์ธมิก
อื มโอ้ยฉีดไปอีกโอ้ยปวดปวดใจจริงๆอืมเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
บอกตัวเองทุกวัน แล้วก็ มันลงตัวมากแล้วยิ่งมากับเพลงนี้นิวจิ๋วนี่ก็คือต้องให้เขาจริงๆในเรื่องของ
อืม
เจ้าแม่เพลงช้าเพลงเศร้านี่คือแบบ
แบบบีบใจบีบน้ำตามาเต็มจอ
โอ้โหมันทำให้นึกถึงแบบเพลงคนเจ้าน้ำตาเลยอ่ะเออ
อืมฮึ
แล้วด้วยด้วยความเป็นเจ้าแม่ลายประสานอยู่แล้วเนาะ
แล้วก็ด้วย คือคอนเซ็ปต์พูดเลยว่านิวจิ๋วเนี่ยเขาออกออกออกเพลงมาเนี่ยแล้ว เอ็ม วี เขาจะเป็นเรื่องราวร้อยเรื่องราวแบบ
ใช่ถ้าถ้าใครดู เอ็ม วีพัฒนาการ
ก็แฟนพันธุ์แท้เนี่ยจะรู้ถ
แม่ต้องมา คนเจ้าน้ำตารอแล้วได้อะไรไม่รักไม่ต้อง
ูก เป็นเรื่องมีเนื้อเรื่องเรื่องเรื่องราวตลอดใช
มีเนื้อเรื่องมี story
่
แล้วเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกด้วยที่เป็นพระเอกและนายเอกเล่น
เป็นวาย
แล้วมันลงตัวแล้วมันเข้ากับยุคสมัยเนาะแล้ว
ยายถึงบอกอยากรู้ไงว่าใครเขียนเนื้อเรื่องเขียนบทน่ะ
เออ เออดีมาก
อ๋อ
แล้วก็โอ้ ดูแล้วแบบ มันสะเทือนสะเทือนใจจริงๆไม่ใช่ว่าเราแบบอวยว่าเราชอบนะแต่มันน้องเล่นดีกันจริง
สิบล้านวิวเร็วๆนี้แน่นอน ไม่อวดคือพูดไปเลยไม่ได้ชอบคือพูดไปออกไปเลยดีกว่าออกแสดงออกไปเลย ว่าชอบหนักและกันหนักมาก
โอ้ยมันแบบ เนี่ยเห็นไหมตัวเองยังบอกเลยเนี่ยขึ้นดอยไปผาบันดาวเห็นไหมตัวเองก็ยังอินนะเหอะพี่จี้
อ้าวก็มันก็เรื่องราวเหมือนในเรื่องไง
โอ้เนี่ยทีมหัวหน้าก็ไปค่ะอืมน้องเทียนเห็นไหมเขารักจริงเขาเปิดร้านกาแฟรออ่ะเข้าใจไหมเขาไม่เคย
แล้วทำไมต้องทำร้ายเขาก็บอกแล้วต้องต้องทำร้ายเขาตั้งแต่แรกที่จับว่ายน้ำเนี่ยคุณเจน
อื
ไปแล้วครับพี่
ม
ending จบแล้ว
อืมเขาว่าเห็นไหมเขาสุดท้ายเขาก็รอ รอเขาก็เสียใจแหละพี่จี้เห็นไหมเขาเห็นไหมเขาก็ตัดสินใจที่ติดต่อเองนะเขาก็รู้สึกผิดปะวะ
ก็นั่นไงก็ต้องรู้ตัวนะรู้ตัวรู้ตัว
เออเขาก็ต้องนี่ไงน้องก็แบบเออตัดสินใจว่าเออเราเรามันเรามันผิดอะก็แบบ ตัดสินใจผิดอะเออสุดท้ายก็ต้องตามหาเขาแล้วก็ตัดสินใจถูกที่ ตามหา วานน่ะ
อือหือ
เห็นไหม สุดท้ายวานก็ได้มาอยู่กับทะเล happy ending
หรือว่าสุดท้ายก็เกยตื้น
ไม่ใช่ ฝากเพลงนี้ด้วยทั้งชีวิตและใจนิวจิ๋วแล้วก็ผลงาน
ค่ะ
เอ็ม วี เรื่องแรกที่เป็นนายเอกและนางเอกก็คือน้องมิกและน้องเอิร์ธด้วยนะครับ ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้ The Jen Studio ด้วยนะจ๊ะไปแล้วครับ
อ่า
ต่อให้ฉันเป็นลืมเท่าไรเท่าไร รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่เคยจะชินกับวันที่ไม่เหลือเธอ หนึ่งนาทีทำไมมันนานแสนนาน ทุกวันที่มันผ่านไป